เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของ การศึกษาขั้นต้นพื้นฐาน
สวัสดีครับ กระผมนายสุเทพพันฟัก ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดาแสงจันทร์ ครูโรงเรียนวัดหนองผักนาคค่ะ
ท่านดร.อำนาจเหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ท่านกล้าคิด กล้าทำ กล้านำการพัฒนาโครงการกิจกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เกิดขึ้นภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 จะต้องนำผลงานออกไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ครับ
ใช่แล้วค่ะ และนี่คือรายการ SPB3 Fresh News Oxygen of Education ข่าวเที่ยงจันทร์สุพรรณ3ออกอากาศทางช่อง YouTube ทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
รายการนี้เป็นเวทีให้ทุกโรงเรียนได้จัดทำ VTR ส่งผลงานความยาวประมาณ 5-7 นาที โดยส่งผลงานไปที่กองบรรณาธิการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ช่องทางแอปพลิเคชัน LINE ของคุณพฤกษ์ทองทัพ คุณมนทามณิทอง คุณคณิษฐาเอี่ยมสำอาง ถ้าหาก VTR ของโรงเรียนใดถ่ายทำดีมีประโยชน์นะครับคัดเลือกนำออกอากาศในรายการพุธเช้าข่าวสพท.ต่อไปครับ
ใช่แล้วค่ะ ต่อไปนี้นะคะ ขอเชิญทุกท่านเนี่ยได้รับชมข่าวสารจากรายการ SPB3 Fresh News Oxygen of Education ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 กันค่ะ
ประกาศศักดิ์ศรีสพทเรื่อง ไกล
โรงเรียนวัดสามเอก ตั้งอยู่เลขที่ 36 หมู่ 1 ตำบลโคกช้าง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นโรงเรียนขยายโอกาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 ท่าน และมีนักเรียนทั้งหมด 63 คน โรงเรียนวัดสามเอกได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ซึ่งได้เป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 และได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ภาคกลางและภาคตะวันออก ณ จังหวัดราชบุรี โดยได้รับการสนับสนุนจากนางวารินอนุสนรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสามเอก และครูผู้ฝึกซ้อมจำนวน 4 ท่านดังนี้ 1. นายสุทธิศักดิ์ใจยสัน 2. นางปริยาพรสงวนตัด 3. นางสาวมนทิรามีนุ้ย และ 4. นางสาวบุษมะหมันยาหมี
กับผมนะครับ ในนามครูผู้ฝึกสอนละครคุณธรรมของโรงเรียนวัดสามเอกสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3นะครับ วันนี้ก็คือจะมากล่าวถึงในส่วนของนะครับที่ว่าเหตุทำไมเราถึงได้ส่งละครคุณธรรมนะครับในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ณ จังหวัดราชบุรีนะครับจนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 มานะครับ เราก็จะมากล่าวถึงย้อนกลับไปเมื่อปี 2559 นะครับด้วยปีนั้นนะครับด้วยทางกิจกรรมทางโรงเรียนก็ได้มีกิจกรรมวันแม่แห่งชาตินะครับจึง มีความต้องการให้นักเรียนอยากแสดงละครคุณธรรมที่เกี่ยวกับแม่มาหนึ่งเรื่องนะครับจึงทำให้ ผมนั้นได้เขียนบทขึ้นมาหนึ่งเรื่องแล้วก็ได้ทำการฝึกซ้อมนักเรียนนะครับแล้วก็ หลังจากที่เสร็จสิ้นกิจกรรมวันแม่แห่งชาติไปก็ได้มีการประกาศนะครับเกี่ยวกับ การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 66 นะครับแล้วผมด้วยวิชาที่ผมเป็นครูวิชาเอกสังคมก็เลยเข้าไปดูเกณฑ์หรือหัวข้อในการที่จะส่งการแข่งขันนักเรียนจงไปเจอหัวข้อกิจกรรมการประกวดละครคุณธรรมก็เลย ด้วยที่ว่าเรามีบทแล้วก็มีนักเรียนที่ได้ทำการฝึกซ้อมแสดงอยู่แล้วเราจึงคิดที่จะส่งกิจกรรมการครั้งนั้นครับ
ในการฝึกซ้อมของเราก็จะให้บทกับนักเรียนกลับไปท่องจำก่อน เมื่อจำบทได้แล้วก็จะให้ซ้อมกับฉาก หลังจากนั้นก็จะนัดวันเวลาซ้อม เราจะแบ่งเป็น2ช่วงเวลา เวลาพักเที่ยงและหลังเลิกเรียน ช่วงพักเที่ยงก็จะมีน้องๆเข้ามาชมพี่ๆแสดงละครเพื่อให้เกิดความเคยชิน ซึมซับ และมีใจรักในการแสดงด้วยค่ะ ส่วนช่วงหลังเลิกเรียน ก็จะมีผู้ปกครองมารอรับนักเรียน ระหว่างรอรับก็จะเข้ามาดูเด็กๆซ้อมกัน และเข้ามามีส่วนร่วมในการให้ข้อเสนอแนะติชม และมีความภูมิใจที่ น้องๆมีความสามารถและกล้าแสดงออกด้วยค่ะ
ในการแสดงละครคุณธรรม การให้กำลังเสริมและกำลังใจมีความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เด็กมีความกระตือรือร้น มีความกล้าแสดงออก นะคะ รวมไปถึงคุณครูก็ต้องมีส่วนร่วมในการแสดงด้วยนะคะ อย่างเช่น นักเรียนบางคนอาจจะแสดงไม่สมบทบาท คุณครูก็ต้องยื่นมือเข้าไปช่วย ในการแสดงให้นักเรียนดูนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียน แล้วก็ถ้านักเรียนแสดงได้ดีนะคะ คุณครูก็ให้กำลังแรงเสริมโดยให้คำชื่นชมหรือให้รางวัลประมาณนี้ค่ะ
ในหลายปีที่ผ่านมา เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากทีมโรงเรียนต่างๆ ที่ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน มาพัฒนาปรับปรุง องค์ประกอบการแสดงละครของเราให้ดียิ่งขึ้น จากการทุ่มเทการฝึกซ้อม ในปีนี้เราก็ประสบความสำเร็จตามความตั้งใจ เป็นที่ภาคภูมิใจมากค่ะ
หนูดีใจและภูมิใจที่มีส่วนร่วมในการแสดงละครคุณธรรมในครั้งนี้ และได้รู้ถึงความสามัคคี ความรับผิดชอบ และได้ประสบการณ์มากมาย มากกว่าการได้รับรางวัล คือการที่หนูได้ชนะใจตัวเอง และได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิต ขอบคุณค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน จากการประกวดละครคุณธรรม ของนักเรียนโรงเรียนวัดสามเอกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 70 โรงเรียนวัดสามเอกได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ระดับประเทศ ซึ่งเป็นรางวัลที่โรงเรียนวัดสามเอกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ได้รับคำชื่นชม จากท่านผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆอย่างมากมาย คณะครูทุกท่านขอน้อมรับคำชื่นชม ด้วยความภาคภูมิใจ และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และจะนำประสบการณ์ ในการแข่งขันในครั้งนี้ไปต่อยอดให้กับนักเรียน เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ให้เก่งมากยิ่งขึ้น และต้องขอขอบพระคุณ ครูผู้ฝึกซ้อม นักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน ที่ให้การสนับสนุนกับโรงเรียนของเราตลอดมา และอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญยิ่ง คือจากท่านดร.อำนาจเหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ที่ท่านได้มอบขวัญและกำลังใจในการทำงานให้กับคณะครูโรงเรียนวัดสามเอก ในนามคณะครูโรงเรียนวัดสามเอก ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเบื้องหลังความสำเร็จของโรงเรียนวัดสามเอก รางวัลชนะเลิศการแข่งขันประกวดละครคุณธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคกลางและภาคตะวันออก และนี่คือความภาคภูมิใจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ของเราครับ